ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่ที่ศูนย์ส่งเสริม และพัฒนาอาชีพเทศบาลเมืองปากพนังนะครับอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับก็ ตอนนี้ทำทำขนมอะไรกันครับเนี่ย
อ่าสาคูไส้ไก่ครับ
สาคูไส้ไก่แต่ละวันนี้เมเมนูจะไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ
อ่าปกติจะฝึกอาชีพแต่ละวันจะไม่เหมือนกันนะ
อ๋อครับครับเดี๋ยวขอดูรายละเอียดหน่อยอันนี้ที่พี่บอกว่านำมาแปรรูป
อ่าใช่มันจะเป็นเป็นเป็นกุ้งส้มที่พี่บอกว่าไม่มีสารกันบูดไม่มีแต่งสีแต่งกลิ่นอะไรทั้งสิ้นเป็นธรรมชาตินะคะหลังจากนั้นเราสามารถเรากินดิบๆแบบนี้ก็ได้โดยวิธีการยำใส่หอมใส่พริก
ครับ ครับ
นะคะ ถ้าเราไม่ทำอย่างนั้นเราก็มานึ่ง
ครับ
อ่าถ้าเราเอาเอากุ้งส้มตัวนี้มานึ่งจะกลายเป็น อ่า
อ๋อนี่นึ่งเสร็จแล้ว
อ่านี่นึ่งเสร็จแล้วค่ะที่วิธีการทำอยู่นี่ค่ะ
อ๋อ โอ้นี่ครับกำลัง
อ่ากำลังกำลังทำอยู่พี่ภู
โอ้นี่ครับ นี่
มาแปรรูปค่ะมาแปรรูป ตัวนี้
แต่คนทำนี่ดูหน้าเข้มๆนะไม่คิดว่าจะทำอาหารแบบนี้
นักพัฒนาชุมชน
<laughs> โอ้ครับนี่ ส่วนนี้ก็เป็นขนมอะไรแล้วครับ
อ่าขนมเทียนค่ะขนมเทียนสำหรับไหว้ตรุษจีนไหว้เจ้า
ขนมเทียน อืมขนมเทียนก็คล้ายๆกับขนมใส่ไส้สอดไส้ไหมก็ยากขนมข้มบ้านเรา คล้ายๆกัน
ไม่เหมือนแต่แต่ขนมที่แป้งมันจะเหนียว
คนละแบบแต่อันนี้
อ่าถ้าขนมสอดไส้แป้งมันจะนิ่มๆใช่ไหมคะ
อ๋อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นอ๋อวันจันทร์วันจันทร์วันจันทร์จะเป็นขนมเข่งขนมปุยฝ้าย
นี่ครับ อ๋อนี่ครับแต่ละเมนูเปลี่ยนไป หมุนเวียนเพื่อให้
นี่เขามาฝากขายส้มโอทับทิมสยาม
อืมส้มโอด้วยครับนี่ครับ
พรุ่งนี้จะมีอาจารย์มา
อ๋อนี่ครับขั้นตอนการทำ อันนี้เราเริ่มทำทำกันตั้งแต่เช้าทุกวันนะพี่
ค่ะเราจะเริ่มประมาณเก้าโมง
เก้าโมงโอ้นี่ครับ
รับได้หลัก แกจริงได้แกหลักถึงแค่รับไม่หลักถึงลูกตัวกันลูก
อันนี้ขายชิ้นละเท่าไหร่ขนมเทียน
อ่านี่ใบลูกอะไรเลยนี่ ห้า
อันนี้ลูกหกบาท
หกบาทค่ะหกบาทลูกใหญ่ลูกใหญ่
หกบาท เดี๋ยวเอาสักห้าลูก
ไม่เดี๋ยวพี่ให้ชิมไม่ต้องเอาเดี๋ยวใส่ถุงให้พี่พี่จะเอาถุงมาไป
อ๋อไม่เป็นไร นะ
ขนมจีนก็มีขนมเทียน
อ๋อช่วงนี้จะเป็นขนม
ขนมเทียน
ตรุษจีนนะครับใกล้เทศกาลตรุษจีน อ๋อนี่ครับอันนี้เราก็จะปั้นปั้นแป้งใช่ไหมพี่
อ่าแป้ง
อ๋อนี่ครับ
ลูกโบนะไปนี่นะเดี๋ยวเราปันตัวนี้
นำไปนึ่งหรือว่ายังไงครับ
อ่านำไปนึ่งครับ
อ๋อนำไปนึ่งนะครับ นี่ครับศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพเทศบาลเมืองปากพนังนี่ก็จะอยู่ติดกับโรงพักเลยนะครับโรงพักสภ.ปากพนัง นี่ครับ อ๋อแล้วก็มีอย่างอื่นบ้างนิดนิดหน่อยด้วยนะส้มโออะไรพวกนี้
ครับข้างใน
อ๋อ
มี
ข้างข้างในน้องเข้าไปได้
อ๋อมีข้างในอีก
อ่าข้างใน
อ๋อนึกว่าข้างในไม่มีอะไรแล้ว
อ่าเข้าเข้าไปถ่ายได้ครับ
อ๋อเดี๋ยวเราเคยเป็นวิทยาวิทยากรสักคนหนึ่งพาไปชมข้างในหน่อย
อ่า พี่ปูไหม
ไม่ดันออกมานี้ไม่
มาพี่ก็ได้มามา
อ่าครับครับ
ไอ้พอดีกว่า
อ๋อครับเดี๋ยวเดี๋ยวแนะแนะนำชื่อผอหน่อยเดี๋ยวถ่ายถ่ายคนไม่รู้ว่าใครเออเดี๋ยวเดี๋ยวครับอ่าเดี๋ยวผอยืนตรงนี้แป๊บนึงอ่าสวัสดีครับอยู่กับผอศูนย์พัฒนาอาชีพใช่ไหม
ค่ะ พี่เป็นผอกองสวัสดิการสังคมเทศบาลเมืองปากพนังซึ่งเราดูแลเรื่องศูนย์อาชีพอยู่ด้วยค่ะ
อ๋อศูนย์อาชีพอยู่ด้วยอ่าเดี๋ยวจะพาไปดูด้านในหน่อย
ค่ะ
อ๋อครับอ่าใส่รองเท้าได้นะเดี๋ยว
ได้ค่ะได้ได้น้องใส่เลย
โอเคครับขอบคุณนะ
เอาตัวไหนก่อนดีคะ
อ๋ออันนี้คือเราวางขายทั้งหมดเลยใช่ไหมพี่
อ่าเราวางวางจำหน่ายทั้งหมดทั้งหมดที่ที่มาโชว์อยู่ที่นี่จะเป็นของของชุมชนทั้งหมดนะคะทั้งทั้งอำเภอปากพนังตรงนี้จะเป็น
อ๋อ มีทั้งของแห้งทั้งขนมนะ
อ่าใช่มีทั้งของแห้งของสดตัวนี้จะเป็นกุ้งกุ้งส้มซึ่งมันเป็นของขึ้นชื่อขึ้นชื่อของปากพนัง
ครับ อ๋อกุ้งส้ม อ๋อนี่หลายคนยังยังไม่รู้เนี่ยขนาดผมอยู่ปากพนังหลายหลายปียังไม่รู้ข้างในนี้มีขาย
ใช่เราเรา เรายังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะตอนนี้แค่เริ่มต้นแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้ชุมชนเอาผลิตภัณฑ์มาวางจำหน่าย
อ๋อ ก็คือคนทั่วไปมาซื้อได้เลย
มาซื้อได้เลยค่ะแล้วก็ชุมชนเหมือนเหมือนเขาอยู่บ้านอาจจะทำอะไรเล็กๆน้อยๆก็มาฝากขายเราจะมีเจ้าหน้าที่อยู่ประจำซึ่งเอามาฝากกับเราแล้วก็เราจะขายให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ก็กลับไปได้แล้วตอนเย็นเขากลับมาเอาตังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับ ครับ อืม อ๋อ อ๋ออันนี้เราเปิดตามเวลาราชการหรือว่ายังไงครับ
ใช่ค่ะเวลาราชการ
อ๋อถ้าใครสนใจมาซื้อนี่จันทร์ถึงศุกร์
ใช่ค่ะเสาร์เสาร์อาทิตย์ช่วงเทศกาลที่ผ่านมาปีใหม่เราก็เปิดเฉพาะกิจ
อ๋อแต่ถ้าชัวร์นี่จันทร์ถึงศุกร์ขายแน่
ใช่ค่ะใช่
ตามเวลาราชการนะ
ใช่ใช่
ประมาณแปดโมงครึ่งถึงสี่โมง
สี่โมงครึ่ง
อ๋ออันนี้กุ้งกุ้งส้มเดี๋ยวดูขวดตัวอย่างหน่อยอะไร
ได้ค่ะได้ได้
อ่าครับ นี่ครับเออเราแปะ
ไม่ไม่มีไม่มีสารเคมีนะคะ
โอ้โห
ทำแบบธรรมชาติไม่มีสีไม่มีการแต่งสีใดๆทั้งสิ้น
อ๋อ คือมาซื้อนี่
นี่คือธรรมชาติ
ไม่ไม่จำเป็นต้องไปแถวตลาดร้อยปีอย่างเดียวแล้วนะ
ใช่ค่ะคือทุกอย่างจะเป็นศูนย์รวมอยู่ที่นี่ทั้งหมด
โอ้ครับ
ค่ะ
โอ้นี่ผมพลาดยังไม่เคยเห็น <laughs> นึกว่าไม่เคยรู้มาก่อนอ๋อแล้วก็มีพวกเครื่องอะไรก็อยากเข้า
อ่าอันนี้เป็นข้าวสารข้าวสารของปากพนังแต่ไม่ไม่มีสารพิษเหมือนกันนะคะเป็นข้าวปลอดสารพิษใช่ค่ะจำหน่ายอันนี้จะเป็นมันกุ้ง
อืมอันนี้ก็ขายเหมือนกัน อ๋อมันกุ้งอ่ะสินค้ายอดนิยม
ใช่ใช่ใช่
ที่เอา
เนี่ยค่ะชุมชนเอามาวางขายกับเรา
มันกุ้งนี่ครับ อ๋อครับ
ไม่ไม่ไม่คิดกำไรนะคะชุมชนขายเท่าไหร่มาส่งกับเราเท่าไหร่เราก็ขาย
อ๋อเหมือนมันยกตัวอย่างราคาชิ้นนี้ได้ไหมอ่า
อาชิ้นนี้เท่าไหร่พี่อุ๊
ประมาณ
ยี่สิบห้าบาท
โอ้ใช่ไหมเองนี่ครับมาซื้อได้ โอ้แล้วก็ยังมีทำขนมด้านหน้ากันทุกวันเนาะ
อ่าใช่ค่ะด้านหน้าเราช่วงนี้
นี่ก็ปลาปลากระบอกอะไรก็มีด้วยนะพี่
ปลากระบอกล้างมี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 หมดเลยค่ะมีหมดเลย
โอ้นี่ครับมีหมดโอ้หลายอย่างอ่ะเดี๋ยวพี่มายืนตรงนี้อ่าแนะนำตรงนี้หน่อยครับ
ตรงนี้จะเป็นรังนกของ แกงไตปลาของป้ามนทา
อ๋อชื่อดังของปากพนัง
ใช่มีมีมีรังนกด้วยค่ะ
รังนกก็มี
อ่าขนมลา
อ๋อ
ขนมลา
เหมือนร้านขายของฝากนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแต่เรายังไม่ค่อยเปิดตัวเป็นทางการอ่ะ
อ่าเราเรายังไม่ได้เปิดตัวเป็นทางการค่ะ
อ๋อถึงว่า
ค่ะ ตอนนี้เราเราปรับปรุงด้านด้านนอกเพราะนโยบายท่านนายกคืออยากให้เราทาสีตกแต่งให้มันสวยงามก่อนแล้วค่อยเปิดตัวนะคะ
อ๋อ อ๋อนี่ครับ
อ่าท่านผู้ว่าบอกว่าเดี๋ยวท่านจะมาเปิดเอง
อืมก็คือ
ตรงนี้จะเป็นน้ำหวานจากน้ำตาลจากอะค่ะแล้วก็จะเป็นผงน้ำส้มจากขนมลา
ครับ อ๋อมี ครบเกือบทุกอย่างนะ
น้ำตาล มีทุกอย่างนี่นี่จะเป็นหมี่หมี่สำเร็จรูปซึ่งเราเราทำโดยโดยกองสวัสดิ์อะค่ะ
ไป เอาไปใช้ผัด
ที่เป็นหมี่หมี่หมี่ปากพนังที่เราทำสำเร็จรูป
ครับ อืม
แล้วเอาไปผัดได้เลย
โอ้
นะคะไม่ไม่ไม่
รังนกอะไรก็มีนะ
มีค่ะมี
โอ้ครบเกือบทุกอย่าง
มี
โอ้จัดจัดสสวยมากนะก็จะทำเป็นผลิตภัณฑ์แต่ละอย่างเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ใช้เครื่องใช้ก็จะคล้ายๆว่าเครื่องชุมชนนะ
ค่ะ
อุปกรณ์ต่างๆนี่ครับอันนี้อ่าเป็นอะไรครับอยู่ในอันนี้
ตัวนี้จะเป็นอันนี้จะเป็นแกงไตปลาค่ะ
อ๋อแกงไตปลา
อันนี้เป็นไตปลาที่ยังไม่ได้เป็นมันยังไม่ได้
ครับ
ยังเป็นไตปลาดิบๆอะค่ะ
เรียกว่าเป็นของขึ้น อ่านี่ครับคือจัดสวยนะครับเนี่ย เมื่อผมมองจากด้านนอกมันเหมือนที่ราชการนี่ไม่ได้ว่าเป็นร้านขายของ
อ่าเมื่อเมื่อก่อนจะเป็นห้องสมุดเก่าอะค่ะที่เราไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วเทศบาลเลยเขาเอาผลิตภัณฑ์ตัวนี้มารวมอยู่ทั้งหมด
อ๋อครับ อืม แต่ช่วงก่อนเปิดเป็นทางการนี่ก็ใครมาซื้อก็มาซื้อได้
ใช่ค่ะตอนนี้ก็มีลูกค้า walk in เข้ามาซื้อทุกวันนะคะ
อ๋อใครแต่เรายังไม่ทำแบบเปิดทางการนะใครว่าก็มีขายเหมือนกัน
ใช่ค่ะใช่ มีค่ะมีมี
อ๋อนี่ครับ
อันนี้จะเป็นกลุ่มกลุ่มผ้าปาเต๊ะเมืองนางเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน
อ๋อครับ
ค่ะและนี่จะเป็น อ่าของอีกกลุ่มหนึ่งเป็นผ้า บาติก เป็นผ้าบาติกตัวนี้จะเป็นลายลายลายของปากพนังของอำเภอปากพนังก็เรียกลายก้นหอยอะค่ะเชี่ยซักนะคะตัวนี้เราเราผ่านกระบวนการถอด
อ๋อ ครับ อ๋อ
ดี เอ็น เอ ของจังหวัด
เหมือน ครับเหมือนจุดนี้นี่พี่จัดสวยนะใครจะมาถ่ายรูปก็น่าถ่ายนะแบบ
ได้ค่ะได้
อ่าคล้ายจุดเช็คอินอยู่นี่ครับจุดนี้ นี่ครับอ๋อมีหลากหลาย
นี่ค่ะ
ทั้งอาหารทั้ง
เป็นของที่ระลึก
ของที่ระลึกนะสวยงาม นี่ครับ อันนี้จัดโชว์หรือว่า
อ่าไอ้ไอ้นี่โชว์ค่ะของโบราณของเก่าหาดูยาก
อืม เผื่อใครจะมาถ่ายรูปอะไรได้
ใครมีใครมีใช่ค่ะใครมีก็เอามาโชว์ได้
โอ้นี่ครับเพิ่งเห็นนะครับนี่
ตัวนี้จะเป็น
เครื่องจักสานอะไรก็มีนะ
มาอ่าเครื่องจักสานเป็นหมาจากของชุมชน
เป็นมาจากชุมชน
ทำเป็นโมบายเป็นของที่ระลึก
อืมกระเป๋าอันนี้ก็ขายเหมือนกันใช่ไหมพี่
ขายค่ะขายขาย
โอ้นี่ครับ
อันนี้จะเป็นภูมิปัญญาเรื่องของการจักสานนี่ที่จะเป็นหมาจาก
อ๋อ
อันนี้เป็นหมวกเปี้ยและนี่หมาที่สมัยโบราณที่คนปากพนังใช้ตักน้ำ
โอ้มีครบทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
อืม
ไอตัวนี้ล่าสุด เราเราเรียกว่ากาบหมากอะค่ะที่เขาขึ้นรูปเป็นมาเป็นภาชนะในการใส่อาหารเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมตัวนี้ซึ่งเราเราเราส่งอยู่ในตลาดย้อนยุคด้วยเราของเทศบาลเรามีเครื่องตัวนี้อยู่สามเครื่องในการทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ
ครับ อืม อ๋อ อ๋อครับ
เครื่องขึ้นรูปกาบหมาก
เรียกว่าจัดสวยงามนะครับเดิม
ใช่มีมีมีหลายแบบนะคะมีหลายแบบ
อืม อ๋อฝั่งนี้จะแนวแนวเขาเรียกแนวเครื่องประดับแนว
อ่าใช่ค่ะใช่อันนี้จะเป็นของกินอาหาร
แต่ถ้าโซนอาหาร อ๋อมีทั้งปลากระบอกอะไรเมื่อกี้ปลากระบอกร้า
ใช่ มีค่ะมีปลากระบอกล้าปลากุเลามันกุ้งมีหมด
มันกุ้ง มีทุกอย่าง
ค่ะ
แล้วก็อนาคตเหมือนใกล้เดือนสิบก็อาจจะขายขนมลาด้วยใช่ไหมพี่เพราะว่าขนมลานี่ช่วงเทศกาลคนจะต้องการเยอะ
ใช่ค่ะใช่ อ่าเราเราเริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเดือนพฤศจิกาค่ะรับจัดกระเช้าของขวัญปีใหม่ด้วย
อ๋อรับจัดด้วย
โดยใช้ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนี้มาจัดกระเช้า
อ๋อโอ้เยี่ยมเยี่ยมยอด นี่ครับอ๋อนับตั้งแต่ก็วันนี้เป็นต้นไปก็ใครอยากมาแวะมาซื้อ
อ่าค่ะใช่ค่ะมามาเยี่ยมชมมาดูได้ตลอดเลยค่ะ
อ่า เดี๋ยวเราไปปิดคลิปที่ด้านนอกกันพูดถึงการทำขนมช่วงจุดนี้เราจะทำทุกวันใช่ไหมพี่ช่วงนี้
อ๋อได้ค่ะ ทุกวันค่ะทุกวันค่ะ
อ๋อทำทำขายใช่
อ่าเราเรามีงานสาธิตอ่าขนมตามฤดูกาลช่วงนี้ก็เป็นของเทศกาลตรุษจีนเราก็มีขนมเข่งขนมเทียนแล้วก็ถ้วยฟู
อืม อ๋อเหมือนหมดตรุษจีนแล้วก็ยังทำอยู่ใช่ไหม
อ่าก็ถ้าตรุษจีนผ่านไปเราก็ทำขนมอย่างอื่นแทนนะคะ
อ๋อหลากหลายหมุนหมุนเวียน
ใช่หลากหลายมีมีมีไม่ซ้ำค่ะหมุนเวียนตลอด
อ๋อใครจะมาศึกษาขั้นตอนการทำก็มาได้ดูได้
ได้ค่ะเราประชาสัมพันธ์ทางเพจเทศบาลอะไรด้วยค่ะว่าเราแต่ละวันเราจะมีหลักสูตรอะไรที่จะสอน
อ๋อครับนี่ครับจุดนี้อ่าเดี๋ยวอ่าปิดคลิปตรงนี้ก็สุดท้ายแล้วก็ยังให้พอฝาก ฝาก ใครอยากมาซื้ออะไรก็มาได้จันทร์ถึงศุกร์
ค่ะ
เวลาราชการ
เวลาราชการเชิญเชิญแวะมาเยี่ยมชมศูนย์ได้เลยนะคะเราจะมีทั้งของของของทานและก็ของที่ระลึก
อ๋อ ครับ
ของฝากเป็นกระเช้าปีใหม่ซึ่งเราใช้ผลิตภัณฑ์ของชุมชนทั้งหมดนะคะมาเป็นจุดศูนย์รวมใครไปมามาเหมือนมาที่นี่ได้ครบทุกอย่างของของปากพนัง
อ๋อครับ คือถ้าใครไม่ไม่รู้จักก็จะไม่ให้ติดกับโรงพักปากพนัง
อ่าติดกับโรงพยาบาลปากพนัง
ใช่ครับชื่อว่าศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพเทศบาลเมืองปากพนัง
อาชีพเทศบาล ค่ะ
โอเคขอบคุณผอมากครับ
ค่ะ